สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BA ANIME กันอีกเช่นเคยนะครับและในวันนี้เราก็มาพบกับตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานภาค2กันอีกเช่นเคยนะครับคำเตือนนะครับสำหรับเนื้อหาทั้งหมดก็ได้นำมาจากนิยายทั้งหมดนะครับเอาละครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราจะไม่พูดพร่ำทำเพลงให้มันมากมายเชิญรับชมรับฟังกันได้เลยอาจารย์โจข้าไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นเหมือนกันท่านสองคนช่วยอธิบายข้อสงสัยของข้าได้ไหมไม่ว่าในกรณีใดข้าไม่กลัวความหนาวเย็นอีกต่อไปหลังจากที่ข้าได้รับพลังนี้ดูเหมือนว่าข้าได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของโลกแห่งน้ำแข็งและหิมะไปแล้วทันใดนั้นดวงตาของอาจารย์โจอีก็สว่างขึ้นนางมองไปหาฟ้านหวีแล้วก็กล่าวว่าเจ้าคิดเกี่ยวกับวิญญาณยุทธร่างกายของเจ้าใช่ไหมเนตรวิญญาณของเจ้าเป็นวิญญาณยุทธร่างกายที่ทรงพลังจะได้รับการปลุกวิญญาณยุทธครั้งที่2หากเป็นเช่นนั้นจริงๆแม้ว่าสถานการณ์ที่เขาเป็นอยู่ในตอนนี้จะดูไม่ธรรมดาแต่ก็ไม่สามารถอธิบายได้หมดทำไมเราไม่ไปหาเหยียนเซาเจอร์แล้วถามเกี่ยวกับเรื่องนี้ล่ะอาจารย์โจอีเป็นคนที่ประเภทลงมือทำทันทีขณะที่นางบอกว่านางจะไปฟ้านหวีก็คว้าแขนของนางไว้แล้วก็กล่าวว่าไม่ได้เจ้าไปไม่ได้สงบลงหน่อยถ้าหากเจ้าบอกผอ.เหยียนรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้เจ้าคิดว่าสาขาวิญญาณยุทธจะปล่อยเขาไปอย่างนั้นหรือด้วยคำพูดของฟ้านหวีทำให้โจอีตกตะลึงเมื่อนางมองไปที่สายตาที่มุ่งมั่นในดวงตาของฟ้านหวีนางก็เข้าใจทันทีว่าเขานั้นหมายถึงอะไรหลังจากนั้นนางก็เงียบลงฟ้านหวีนั่งลงจากนั้นก็จ้องมองไปที่ว่าหวีเฮาแล้วก็พูดว่าสถานการณ์นี้เกิดขึ้นกับเจ้าเป็นเหตุการณ์ที่พบได้ยากมากในหมู่วิญญาจารย์อย่างพวกเรานี่เป็นครั้งแรกที่เราเจอสถานการณ์แบบนี้ดังนั้นเราจึงไม่สามารถให้คำอธิบายทั้งหมดแก่เจ้าได้แต่ตามการประเมินของเรามันควรจะเป็นสิ่งที่เกี่ยวข้องกับวิญญาณยุทธของเจ้าวิญญาณยุทธร่างกายเป็นสิ่งที่มีชีวิตลึกลับมาโดยตลอดมีสำนักลึกลับภายในทวีปที่เรียกว่าสำนักกายาและพวกเขาพยายามอย่างเต็มที่เพื่อรวบรวมและฝึกฝนผู้ที่มีวิญญาณยุทธร่างกายมาโดยตลอดบางทีพวกเขาอาจเป็นเพียงคนเดียวที่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นกับร่างกายของเจ้าอาจารย์สามารถบอกเจ้าได้ว่านี่ไม่ใช่เรื่องเลวร้ายจากสิ่งที่เจ้าแสดงให้เห็นตอนนี้เจ้าคงมีวิญญาณยุทธที่2แล้วยิ่งไปกว่านั้นวิญญาณยุทธที่2ของเจ้ายังมีวงแหวนวิญญาณพันปีมันอาจจะได้รับจากแมงป่องน้ำแข็งหยกที่เจ้าพบอยู่ข้างๆสำหรับเหตุผลที่เจ้าได้รับแมงป่องน้ำแข็งหยกเป็นวิญญาณยุทธที่2ของเจ้านั้นเราไม่สามารถอธิบายเรื่องนี้ได้แต่ว่าอย่างไรก็ตามนี่เป็นสิ่งที่ดีสำหรับเจ้าอย่างแน่นอนแมงป่องน้ำแข็งหยกจะอยู่ในอันดับต้นๆของวิญญาณยุทธประเภทโจมตีที่มีคุณสมบัติด้านน้ำแข็งและมันจะมีประโยชน์อย่างมากต่อการฝึกฝนในอนาคตของเจ้าเจ้าเข้าใจที่ข้าพูดไหมว่าหวีเฮาพยักหน้าแล้วเอ่ยถามไปว่าอาจารย์แล้วตอนนี้ข้าควรทำเช่นไรอาจารย์ฟั่นหวีก็กล่าวว่าให้ข้าจัดการเรื่องที่เจ้ามาสายก่อนข้าจะประกาศอย่างเป็นทางการว่าเจ้านั้นเป็นศิษย์หลักของสาขาอาวุธวิญญาณนอกจากนั้นข้าจะรายงานให้โรงเรียนทราบว่าสาเหตุที่เจ้ามาสายนั้นเป็นเพราะว่าเจ้าช่วยข้าทำงานที่ได้รับมอบหมายให้สำเร็จแต่ว่าถ้าหากเราทำเช่นนี้เจ้าจะไม่สามารถเป็นศิษย์หลักของสาขาวิญญาณยุทธได้ในอนาคตอาจารย์ไม่เต็มใจที่จะบังคับเจ้าดังนั้นแล้วเจ้าจะต้องตัดสินใจด้วยตัวเองแต่ข้าสามารถรับประกันได้เลยว่าเมื่อสาขาวิญญาณยุทธพบว่าเจ้ามีวิญญาณยุทธคู่ที่มีวงแหวนวิญญาณพันปีวงแรกของวิญญาณยุทธที่2ของเจ้าพวกเขาจะไม่ขับไล่เจ้าแต่เจ้าจะต้องตัดสินใจด้วยตัวเองว่าเจ้าต้องการที่จะเรียนรู้กับข้าหรือว่าอยู่ในสาขาวิญญาณยุทธในฐานะศิษย์หลักสำหรับการฝึกฝนในอนาคตของเจ้าเจ้าควรมุ่งเน้นไปที่เนตรวิญญาณของเจ้าไม่ว่าเจ้าจะอยู่ในสาขาวิญญาณยุทธหรือว่าย้ายไปสาขาอาวุธวิญญาณข้อได้เปรียบที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของการที่มีวิญญาณยุทธคู่คือการที่เจ้าสามารถเพิ่มวงแหวนวิญญาณให้กับวิญญาณยุทธที่2ของเจ้าได้เมื่อการฝึกฝนของเจ้าแข็งแกร่งเพียงพอในเวลานั้นข้อดีของการมีวิญญาณยุทธคู่คือเจ้าจะสามารถแสดงความได้เปรียบอย่างเต็มที่แต่เจ้าได้เดินไปตามเส้นทางของเนตรวิญญาณของเจ้าแล้วดังนั้นมันจะดีกว่าถ้าเจ้าไม่เปลี่ยนรูปแบบการต่อสู้ของเจ้าง่ายๆก่อนหน้านี้จะบอกว่าเจ้าจะได้รับทักษะวิญญาณที่2สำหรับเนตรวิญญาณของเจ้าแล้วเนื่องจากเป็นเช่นนั้นเจ้าควรฝึกฝนเนตรวิญญาณของเจ้าต่อไป ไม่ใช่วิญญาณยุทธใหม่ที่เจ้าเพิ่งได้รับเป็นเรื่องแปลกที่เจ้าได้รับวิญญาณยุทธใหม่นี้ดังนั้นเราควรสังเกตให้ดีกว่านี้ก่อนที่จะทำอะไรให้เราดูวงแหวนวิญญาณวงที่2ของเจ้าก่อนได้ไหมฮั่วอวี่เฮ่าพยักหน้าแสงสีทองอ่อนๆส่องผ่านดวงตาของเขาขณะที่เขาปล่อยเนตรวิญญาณของเขาเมื่อเขาทำเช่นนั้นวงแหวนวิญญาณสีขาวและก็สีม่วงลอยขึ้นจากเท้าของเขาความประหลาดใจก็ปรากฏขึ้นอีกครั้งบนใบหน้าของอาจารย์ฟ้านหวีโจอีและก็หวังตงวงแหวนวิญญาณวงที่2ของเนตรวิญญาณของฮั่วอวี่เฮ่าก็เป็นวงแหวนวิญญาณพันปีฮั่วอวี่เฮ่าทำอะไรลงไปในเดือนที่ผ่านมาภายใต้สถานการณ์ที่เขาไม่มีแม้แต่ทักษะวิญญาณโจมตีแต่ว่าเขาได้รับวงแหวนวิญญาณพันปีนี่มันเป็นเรื่องที่น่าเหลือเชื่อมากใบหน้าของอาจารย์โจอีเต็มไปด้วยความสับสนวงแหวนวิญญาณพันปีร่างกายของเจ้าทนได้อย่างไรแล้วเขาก็พูดต่อว่ามันค่อนข้างแปลกมากอยู่แล้วที่เจ้าสามารถได้รับวงแหวนวิญญาณสำหรับวิญญาณยุทธที่2ของเจ้าและเจ้าได้รับวงแหวนวิญญาณพันปีสำหรับเนตรวิญญาณของเจ้าอย่าบอกข้านะว่าเจ้าได้รับมันหลังจากที่เจ้านอนหลับไปสักพักถ้าหากเป็นเช่นนั้นข้าจะวิ่งไปทางเหนือและนอนที่นั่นทุกวันฮั่วอวี่เฮ่ากล่าวอย่างเขินอายว่าข้าไม่ได้เพียงแค่นอนหลับข้าฆ่าสัตว์วิญญาณด้วยแล้วข้าพบว่ามันมีคุณสมบัติทางพลังจิตหลังจากนั้นข้าก็ดูดซับวงแหวนวิญญาณของมันข้าไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันเป็นวงแหวนวิญญาณพันปีนั่นคือเหตุผลว่าทำไมข้าถึงทนได้ดูเหมือนว่าจะเป็นเพราะข้าได้รับกระดูกวิญญาณกล้ามเนื้อบนใบหน้าทั้ง3คนก็กระตุกพร้อมกันเป็นเรื่องที่น่าเหลือเชื่อเกินไปวงแหวนวิญญาณพันปี2วงแล้วก็ยังมีกระดูกวิญญาณนี่ฮั่วอวี่เฮ่าตกลงไปในคลังสมบัติอย่างนั้นหรืออาจารย์ฟั่นหวีก็กล่าวว่าเจ้าอธิบายทุกอย่างให้ละเอียดว่าเกิดอะไรขึ้นฮั่วอวี่เฮ่าพยักหน้าอย่างเชื่อฟังแล้วก็พูดว่าจริงๆแล้วข้าได้กระดูกวิญญาณนั้นหลังจากตื่นขึ้นดูเหมือนจะเกี่ยวข้องกับแมงป่องน้ำแข็งหยกมันคือกระดูกลำตัวข้าค้นพบว่าหลังจากที่ข้าเติมพลังวิญญาณในกระดูกสันหลังของข้าแล้วข้าสามารถปล่อยความเย็นเยือกที่รุนแรงออกมาได้แต่ว่าสิ่งนี้สามารถคงสภาพไว้ได้เพียงช่วงเวลาสั้นๆเท่านั้นก่อนที่พลังของข้าจะหมดลงหลังจากที่ฆ่าสัตว์วิญญาณตัวนั้นแล้วข้าก็เริ่มดูดซับมันโดยตรงนั่นเป็นเพราะว่าข้าไม่รู้ว่ามันมีอายุพันปีเมื่อข้าสังเกตเห็นวงแหวนวิญญาณที่ออกมาจากร่างของมันเป็นสีม่วงมันก็สายไปแล้วในที่สุดข้าก็ดูดซับมันจนเสร็จโดยไม่รู้สึกเจ็บปวดมากนักนั่นอาจเป็นเพราะกระดูกวิญญาณที่เสริมความแข็งแกร่งให้กับร่างกายของข้าใช่หรือไม่อาจารย์โจอีพยักหน้าแล้วพูดว่ามันเป็นไปได้บอกส่วนสำคัญของเรื่องนี้ให้เราได้รู้บอกเราว่าเจ้าฆ่าสัตว์วิญญาณพันปีตัวนั้นได้อย่างไรแม้แต่ศิษย์ที่มีวงแหวนวิญญาณ3วงก็ไม่สามารถฆ่าสัตว์วิญญาณพันปีได้อย่างง่ายดายแต่ว่าในตอนนั้นเจ้าเป็นเพียงวิญญาจารย์หนึ่งวงแหวนเท่านั้นฮั่วอวี่เฮ่ากล่าวว่าสัตว์วิญญาณที่ข้าพบนั้นประหลาดมากเมื่อข้าเจอมันครั้งแรกมันคือพยัคฆ์หิมะขาวมันดูแข็งแกร่งมากและมันไม่ง่ายเลยที่จะกระตุ้นมันตั้งแต่แรกข้าไม่ได้คิดที่จะต่อสู้กับมันเลยดังนั้นข้าจึงหันหลังกลับแล้วก็วิ่งหนีหลังจากที่ข้าวิ่งไปไกลแล้วข้าก็หันหลังกลับมาข้าค้นพบว่ามันไม่ได้ไล่ตามข้ามันเพียงแค่มองมาที่ข้าเท่านั้นตอนนั้นข้ารู้สึกว่ามันแปลกมากเพราะว่าสัตว์วิญญาณประเภทเสือนั้นดุร้ายมากประเด็นนี้ถูกเน้นในระหว่างการเรียนของเราแต่ว่าทำไมมันถึงไม่โจมตีข้าด้วยเหตุนี้ข้าจึงรวบรวมความกล้าที่จะกลับมาอย่างเงียบๆและสังเกตมันในที่สุดข้าก็พบว่ามันยังคงมองมาที่ข้าแต่ว่ามันไม่มีท่าทางที่จะเคลื่อนไหวจากนั้นข้าก็ลองใช้อาวุธวิญญาณระยะไกลเพื่อโจมตีมันแต่ใครจะคิดว่าร่างของมันนั้นจู่ๆก็กลายเป็นภาพลวงตาทำให้การโจมตีของข้าพลาดไปหลังจากนั้นมันก็พุ่งเข้ามาหาข้าในตอนนั้นข้ารู้สึกว่าตัวเองถูกหลอกอย่างแน่นอนแต่ว่าข้าไม่มีเวลามากพอที่จะเสียใจกับการกระทำของข้าและข้าก็วิ่งหนีอีกครั้งแต่ว่าเสือตัวนั้นมันเร็วกว่าข้ามากภายในไม่กี่อึดใจ มันก็เข้ามาหาข้าแล้วก็กระโจนเข้าหาข้าอย่างดุร้ายด้วยความตกใจข้าจึงปล่อยวิญญาณยุทธแมงป่องน้ำแข็งหยกของข้าแล้วก็ปิดกั้นมันด้วยมือของข้าร่างกายของข้าทรุดตัวลงและข้าก็ล้มลงเพราะข้าคิดว่าข้าคงจะเสร็จมันแล้วข้าจึงคว้าคอเสือตัวนั้นโดยไม่รู้ตัวแต่มันกลับโจมตีข้าและมันก็ยังปล่อยการโจมตีทางจิตด้วยแต่ว่าอย่างไรก็ตามข้ามีวิญญาณยุทธเนตรวิญญาณแม้ว่าข้าจะรู้สึกเวียนหัวจากการโจมตีทางจิตแต่ข้าก็ไม่ได้รับบาดเจ็บใดๆเมื่อข้าฟื้นจากการโจมตีทางจิตข้าพบว่าสัตว์วิญญาณที่ข้าจับมาไม่ใช่พยัคฆ์ขาวแต่ว่ากลับกลายเป็นหนอนไหมตัวใหญ่แทนมันยาว1 เมตรและทั้งตัวของมันเป็นสีขาวเหมือนกับหิมะที่โปร่งแสงใช่แล้วมันเหมือนกับหนอนไหมตัวใหญ่มากหลังจากใช้วิญญาณยุทธแมงป่องข้ารู้สึกว่าข้าแข็งแกร่งมากขึ้นหนอนไหมตัวใหญ่ตัวนั้นดูเหมือนจะถูกข้าขย้ำจนตายตอนนั้นข้าไม่ได้คิดอะไรมากสัตว์วิญญาณประเภทพลังจิตไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะหาได้ตั้งแต่แรกเนื่องจากข้าสามารถปะทะมันได้ข้าจึงรีบดูดซับมันจากนั้นข้าก็ได้รับวงแหวนวิญญาณพันปีนี้หลังจากที่ว่าวีเฮาพูดจบวังตงก็เอ่ยถามด้วยความสงสัยว่าสิ่งที่เจ้าพูดมันดูเหมือนกับจริงไปหน่อยทำไมมันถึงเป็นเสือแล้วจู่ๆทำไมถึงเป็นหนอนไหมตัวใหญ่ได้ว่าวีเฮาก็ยิ้มอย่างมีเล่ห์ในว่าแต่เดิมข้าคิดเช่นเดียวกับเจ้าแต่ข้าเข้าใจทุกอย่างหลังจากที่ข้าใช้ทักษะวิญญาณใหม่ที่ข้าได้รับอาจารย์ดูนี่สิครับด้วยเหตุนี้แสงสีทองในดวงตาของฮั่วหวีเฮาก็ทวีความรุนแรงขึ้นทันใดนั้นวงแหวนวิญญาณสีม่วงรอบๆตัวเขาก็เปล่งประกายด้วยแสงระยิบระยับเขาก้าวถอยหลังอย่างรวดเร็วและมาที่ด้านหน้าของวังตงหลังจากนั้นอาจารย์ฟ้านหวีอาจารย์โจอีต่างก็ประหลาดใจที่พบว่ามีวังตงสองคนยืนอยู่ข้างหน้าเขาไม่มีฮั่วหวีเฮาอีกต่อไปเมื่อหันไปทางวังตงข้างๆเขาวังตงก็ตกตะลึงนี่มันทักษะอะไรกันแสงรัศมีที่เปล่งประกายกระพริบเล็กน้อยบนร่างของวังตงและเขาก็หันหลังกลับเข้าหาฮั่วหวีเฮาหลังจากนั้นฮั่วหวีเฮาก็ได้เปิดเผยสักที่น่าประหลาดใจอีกครั้งวงแหวนวิญญาณที่หมุนรอบๆร่างของเขาก็เปลี่ยนไปอีกครั้งเดิมทีคือวงแหวนวิญญาณสีขาวและสีม่วงแต่ว่าจู่ๆพวกมันก็ได้เปลี่ยนมาเป็นวงแหวนวิญญาณสีแดงเลือดสองวงในทันทีซึ่งเต็มไปด้วยกลิ่นไอที่น่ากลัวแรงกดดันที่ปรากฏขึ้นทำให้แม้แต่ฟ้านหวีและก็อาจารย์โจก็ต้องปลดปล่อยวงแหวนวิญญาณของพวกเขาโดยไม่รู้ตัวขณะที่ถอยกลับไปอย่างรวดเร็ววงแหวนวิญญาณแสนปีวังตงโพร่งออกมาโดยไม่รู้ตัวปฏิกิริยาของเขาไม่รุนแรงเท่ากับอาจารย์ทั้งสองการผสานวิญญาณยุทธที่เขามีกับฮั่วหวีเฮาทำให้เขาไม่สามารถสัมผัสได้ถึงอันตรายใดๆจากวงแหวนวิญญาณแสนปีสองวงแสงเปลี่ยนไปอีกครั้งและวงแหวนวิญญาณสีแดงเลือดอันน่าสะพรึงกลัวคราวนี้พวกมันกลายเป็นสีขาวอ่อนๆซึ่งแสดงถึงสีขาวของวงแหวนวิญญาณ10 ปีฮั่วหวีเฮาก็ยิ้มอย่างซุกซนและพูดว่านี่คือทักษะวิญญาณประเภทพลังจิตใหม่ทั้งหมดที่ข้าได้รับทักษะวิญญาณพันปีของข้าคือการเลียนแบบด้วยการใช้คลื่นจิตของข้ามันสามารถโค้งงออวกาศและทำให้ข้าเลียนแบบรูปร่างต่างๆได้แต่ว่าอย่างไรก็ตามระยะการเลียนแบบของข้าต้องอยู่ห่างไม่เกินเส้นผ่าศูนย์กลาง3 เมตรการเลียนแบบจะทำให้ข้ามีความสามารถพิเศษอีกอย่างหนึ่งนั่นคือความสามารถในการเปลี่ยนสีของวงแหวนวิญญาณของข้าได้ตามที่ข้าต้องการแม้ว่ามันจะไม่มีความสามารถในการโจมตีแต่มันน่าจะมีประโยชน์มากถ้าหากว่าข้าใช้มันอย่างเหมาะสมใช่แล้วนี่เป็นทักษะวิญญาณที่2ของเนตรวิญญาณของฮั่วหวีเฮาเรื่องที่เขาเพิ่งเล่าไม่ใช่เรื่องโกหกทั้งหมดมีเพียงแค่หนอนไหมที่เขาฆ่าเท่านั้นถูกค้นพบโดยหนอนไหมน้ำแข็งเทียนเมิงยิ่งกว่านั้นมันคือหนอนไหมน้ำแข็งเทียนเมิงที่เปิดเผยการเลียนแบบภาพลวงตาของหนอนไหมน้ำแข็งตัวอื่นๆเผ่าที่หนอนไหมน้ำแข็งเทียนเมิงคุ้นเคยที่สุดคือเผ่าพันธุ์ของมันเองอย่างไม่ต้องสงสัยทักษะการเลียนแบบนี้ดูเหมือนจะไม่มีอำนาจมากแต่ว่าเป็นมาตรการป้องกันชีวิตที่ดีที่สุดของหนอนไหมน้ำแข็งทักษะนี้มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อฮั่วหวีเฮาในปัจจุบันด้วยการเลียนแบบของเขาเขาสามารถเปลี่ยนสีของวงแหวนวิญญาณได้ตามที่เขาต้องการทำให้เขาสามารถเปิดเผยทักษะวิญญาณแรกของจักรพรรดินีแมงป่องน้ำแข็งหยกโดยที่ไม่ต้องกลัวอะไรเลยนี่เป็นเหตุผลว่าทำไมวงแหวนวิญญาณของจักรพรรดินีแมงป่องน้ำแข็งหยกที่ปรากฏขึ้นก่อนหน้านี้จึงเป็นสีม่วงดีเป็นการเลียนแบบที่ดีในชั่วพริบตา อาจารย์ฟั่นหวีก็รู้สึกสว่างไสวในฐานะวิศวกรวิญญาณที่ทรงพลัง เขานึกถึงการใช้ทักษะนี้อย่างมีประสิทธิภาพภายในขอบเขตวิศวกรวิญญาณได้ทันที ที่สำคัญเขาสามารถปกปิดความสามารถของฮั่วหวีเฮาในระดับที่ดียิ่งขึ้นด้วยทักษะนี้ ในตอนนี้ฮั่วหวีเฮาก็ประหลาดใจเช่นกัน เนื่องจากเป็นเพราะจำนวนวงแหวนวิญญาณที่ล้อมรอบอาจารย์ฟั่นหวีมีวงแหวนสีเหลือง2วง วงแหวนสีม่วง2วง และวงแหวนสีดำ4วง รวมทั้งหมดเป็น8วงแหวน อาจารย์ฟั่นหวีอายุเพียง 40 ปีกลับเป็นถึงวิญญาณพรหมยุทธ์ที่ทรงพลัง ด้วยอายุของอาจารย์ของเขาไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้สำหรับเขาที่จะพุ่งทะยานไปสู่ระดับราชธินานามพรหมยุทธ์อาจารย์ฟั่นหวีพูดด้วยเสียงต่ำว่าหวีเฮาอาจารย์ต้องการให้เจ้าให้คำตอบเดียวนี้เจ้าเลือกที่จะอยู่ในสาขาวิญญาณยุทธ์หรือว่าจะให้เราประกาศว่าเจ้าเป็นศิษย์หลักของสาขาอาวุธวิญญาณว่าหวีเฮาก็คุกเข่าลงอีกครั้งโดยไม่ลังเล เขาพูดด้วยความเคารพว่าเป็นอาจารย์หนึ่งวันเท่ากับเป็นพ่อตลอดชีวิตข้ายินดีที่จะศึกษาอาวุธวิญญาณกับท่านต่อไป ดีดีมาก อาจารย์ฟั่นหวีมีความสุขมาก เขาก้าวไปข้างหน้า แล้วก็พยุงฮั่วหวีเฮาขึ้น เด็กดี เมื่อเป็นเช่นนี้ อาจารย์ของเจ้าคงต้องออกคำสั่งให้เจ้า เนื่องจากเจ้ามีทักษะวิญญาณนี้ เจ้าควรใช้มัน จากนี้ไป ไม่ว่าเจ้าจะมีส่วนร่วมในการประเมินของโรงเรียน หรือว่าโต้ตอบกับนักเรียน เจ้าต้องใช้การเลียนแบบของเจ้า เพื่อเปลี่ยนสีของวงแหวนวิญญาณของเจ้าให้เป็นสีขาว ความซุกซนได้ปรากฏขึ้นในดวงตาของเขา อาจารย์โจอีพูดอย่างไม่พอใจว่า เจ้ากำลังสอนให้เขากินเสือ โดยปลอมตัวเป็นหมูหรือไง อาจารย์ฟั่นหวียิ้มเล็กน้อย แล้วก็พูดว่ามีอะไรไม่ดีเกี่ยวกับเรื่องนี้กันเหรอ พวกตาเฒ่าจากสาขาวิญญาณยุทธของเจ้าแต่ก็ฉลาดกว่าผู้อื่น ถ้าหากพวกเขารู้ความจริง พวกเขาจะไม่พยายามขโมยเขาไปจากเราหรือไง อาจารย์โจอีถามอย่างสงสัยว่า ผู้อำนวยการเสียนชนะการเดิมพันกับผู้อำนวยการเหยียนไม่ใช่หรือไง ผู้อำนวยการเหยียนจะผิดข้อตกลงของเขางั้นเหรอ อาจารย์ฟ้านหวีหัวเราะอย่างเย็นชา แล้วก็พูดว่ามีอะไรที่เขาทำไม่ได้บ้าง ต่อหน้านักเรียนดีเด่น การเดิมพันนับได้จากอะไรแม้ว่าผู้อำนวยการเหยียนจะมีลักษณะเคร่งขรึมอยู่เสมอ แต่ว่าเขาสามารถเปลี่ยนคำพูดของเขาจากสีดำเป็นสีขาวได้ เพื่อเห็นแก่ความแข็งแกร่งของสาขาวิญญาณยุทธเจ้าคิดมาตลอดว่าผู้อำนวยการเสียนมีความเจ้าเล่ห์มากใช่ไหม แต่ว่าผู้อำนวยการเสียนยังคงห่างไกลจากผู้อำนวยการเหยียนมาก ความระมัดระวังเป็นหนทางสู่ความปลอดภัยเสมอหวังตงเจ้าต้องเก็บเรื่องนี้เป็นความลับเช่นกัน มิฉะนั้นเจ้าจะสร้างศัตรูได้แม้แต่ในสาขาอาวุธของเราก็ตาม เอาเป็นว่าพวกเจ้าสองคนกลับไปที่หอพักของพวกเจ้าก่อนที่เหลือให้ข้าจัดการเองวีเฮาเจ้าต้องอยู่ในสาขาวิญญาณยุทธและเรียนรู้ความรู้พื้นฐานจนกว่าเจ้าจะสำเร็จการศึกษาจากชั้นปีที่3เป็นอย่างน้อยแม้ว่าข้าจะประกาศความจริงที่ว่าเจ้านั้นเป็นศิษย์หลักของสาขาอาวุธวิญญาณแล้วแต่เจ้าก็ไม่สามารถหยิ่งผยองได้เจ้าต้องเรียนรู้ต่อไปอย่างแน่วแน่ในสาขาวิญญาณยุทธว่าวีเฮาก็ตอบมาว่าครับอาจารย์บททดสอบนี้ถือว่าได้ผ่านพ้นไปแล้วว่าวีเฮาอดไม่ได้ที่จะถอนหายใจยาวฟ้านหวีรีบออกไปจากประตู ในขณะที่อาจารย์โจอีพาว่าหวีเฮาและวังตงกลับไปที่หอพักของพวกเขา และบอกให้พวกเขาไปรายงานตัวในห้องที่1ของปี2ของเช้าวันพรุ่งนี้ เพื่อทำการทดสอบความก้าวหน้า ไม่สำคัญว่าฟ้านหวีจะจัดการสิ่งต่างๆอย่างไรว่าหวีเฮายังคงทำการทดสอบความก้าวหน้า ถ้าหากว่านักเรียนไม่สามารถผ่านการทดสอบความก้าวหน้าได้แม้แต่ผู้อำนวยการก็ไม่สามารถอนุญาตให้นักเรียนคนนั้นอยู่ต่อได้เพราะว่ากฎก็คือกฎไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ง่าย เมื่ออาจารย์โจอีจากไปว่าหวีเฮาก็ถอนหายใจอย่างโล่งอกเขารีบวิ่งมาที่โรงเรียนแล้วก็รู้สึกเหนื่อยมากเขาไม่ได้เช็ดความสะอาดเตียงก่อนที่เขาจะนอนลงไปหวังตงก็พูดอย่างโกรธเคืองว่าว่าหวีเฮาลุกขึ้นว่าหวีเฮาก็พูดตอบกลับมาว่าเจ้าต้องการอะไรอีกเจ้าคงไม่ขยันมากพอที่จะลากข้าไปฝึกกับเจ้าหรอกนะเจ้าลืมไปเลยสำหรับวันนี้ข้าเหนื่อยมากให้ข้านอนเถอะหลังจากที่เขาพูดเสร็จเขาก็พลิกตัวและกลเกือบจะในทันทีหวังตงอดไม่ได้ที่จะสะดุ้งเมื่อเขาเห็นสิ่งนี้ผู้ชายคนนี้หลับไปแบบนี้ได้อย่างไร แม้ว่าเขาจะพูดอะไรก็ตาม เขาก็ยังกลับมาในท้ายที่สุด และกลายเป็นวิญญาจารย์ที่มีวิญญาณยุทธคู่ได้ วังตงก็ได้แต่สงสัยว่าฮั่วหวีเฮาเป็นคนแบบไหนกันแน่ เดิมทีฮั่วหวีเฮาเป็นเด็กกำพร้าสำหรับวังตง แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าฮั่วหวีเฮาจะเปลี่ยนไปแล้ว เรื่องราวของเขาแปลกประหลาดมาก และมันก็น่าเหลือเชื่อเกินไป แต่ข้อเท็จจริงก็ยังมีอยู่ ตอนนี้เขามีวิญญาณยุทธคู่ และวงแหวนวิญญาณพันปี2วง ด้วยข้อเท็จจริงเหล่านี้ เรื่องราวโกหกของเขาดูเหมือนจะไม่มีข้อบกพร่องเลย แต่ทว่าคนเดียวที่รู้ว่าเขาโกหกก็คือวังตง ไม่มีทางที่วิญญาณยุทธของเขาจะแสดงสัญญาณของการพังทลาย จะเป็นไปได้ไหมว่าเขาไม่ได้สังเกตเห็น พวกเขาเกิดภาพหลอนในท้ายที่สุดแล้วแม้ว่าจิตใจของวังตงจะเต็มไปด้วยความสงสัย แต่ว่าวังตงก็ยังตัดสินใจที่จะไม่ปลุกฮั่วหวีเฮาเขานั่งลงบนเตียงของเขา และเขาก็คิดว่าลืมมันไปเถอะทุกคนมีความลับไม่ใช่เหรอข้าเองก็มีเหมือนกันไม่ใช่หรือไงทำไมข้าต้องอยากรู้ด้วยล่ะ อย่างน้อยความจริงใจที่เขาแสดงต่อข้าก็ไม่เปลี่ยนแปลง และนั่นก็เพียงพอแล้วสำหรับข้า เมื่อความคิดของเขามาถึงจุดนี้ วังตงก็อดไม่ได้ที่จะเปิดเผยอาการเหนื่อยล้าบนใบหน้าของเขา แม้แต่ฮั่วหวีเฮายังหลับทำไมข้าต้องฝึกฝนในเมื่อเขากำลังหลับอยู่ล่ะข้าก็จะนอนด้วยเหมือนกัน วังตงก็รีบนอนลง แล้วก็ดึงผ้าห่มคลุมตัว แต่ว่าไม่นานเขาก็ลุกขึ้น แล้วก็หยิบผ้าห่มอีกผืนหนึ่งจากเครื่องมือวิญญาณของเขา แล้วก็คลุมฮั่วหวีเฮาแล้วเขาก็พูดว่าพรุ่งนี้เมื่อข้าตื่นนอนข้าคงต้องซักผ้าปูที่นอนเตียงของเจ้าเต็มไปด้วยฝุ่นข้าจะให้เสือเจ้าครั้งหน้าก็แล้วกัน เมื่อเขากลับมาเขาได้นำชุดเครื่องนอนของเขามาอีกชุดเพื่อมาให้ฮั่วหวีเฮาหลังจากที่ทำเช่นนี้แล้ววังตงก็ปีนขึ้นไปบนเตียงของเขา และเขาก็หลับไป นี่เป็นครั้งแรกที่เขาหลับสบายในช่วง2-3วันที่ผ่านมาเอาละครับการสปอยวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับเนื้อหาทั้งหมดก็ได้นำมาจากนิยายนะครับผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับและเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรนั้นเรามาต่อกันในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ